สวัสดีครับท่านผู้รับชมคลิปวิดีโอทุกท่าน พบกับผมอีกแล้วนะครับ พงษ์จินดา สโลแกนซ่อมให้พัง จากร้านบรรลัยอิเล็กทรอนิกส์ วันนี้ก็ตามชื่อเรื่องครับ ซื้อรถเก่ามาได้สิ่งนี้ติดมาด้วยคืออะไร คันนี้ผมซื้อมาในราคา 30,000 นะครับ ถูกๆ ราคามอเตอร์ไซค์จะเอามาไว้ใช้ขนเครื่องซักผ้า คนแถวบ้านชอบตามให้ไปซ่อม ให้ไปเอาเครื่องซักผ้ามาทำก็ไม่มีรถใช้ก็เลยหามาใช้งานถูกๆนะครับ คราวนี้พอซื้อมาแล้วได้ของบางอย่าง ติดมาด้วยก็เลยอยากรีวิวให้ชมกัน ย้อนแสงสักหน่อย เป็น Mitsubishi Cyclone L200 Cyclone Cab ภาษีขาดไปเดือนกว่ามิถุนา 2564 28 มิถุนา 2564 ที่ว่าติดมามีอะไรติดมา เดี๋ยวเรามาดูกันด้านในครับ ที่ผมพูดถึง อ้าวทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ มีแต่ซากด้านใน ไม่ใช่นะครับ ตัวนี้เป็นฝีมือของผมเอง ผมรื้อ เพื่อจะเช็คแอร์เช็คสายต่างๆนะครับทำความสะอาดเป่าฝุ่น เพราะว่ามันคราบเลอะมากเลยเจ้าของเก่าใช้แบบจอดทิ้งประเภท ไม่ดูแลไม่สนใจเท่าไหร่นะครับ เบาะก็อย่างดี สีแดงแรงฤทธิ์ไม่ใช่นะครับ ผมเอามาขยับรถชั่วคราว เบาะมันก็มี จริงแล้วอุปกรณ์มีครบนะครับ คอนโซลต่างๆ เบาะ ก็มีคันเกียร์ ตัว ลูกกำเกียร์ก็มีครบ ผมทำความสะอาดถอดออกนะครับคอนโซลอยู่ข้างนอกยังไม่ประกอบเข้านี่นะครับ เบาะก็มีเบาะอยู่นี่ คนแอบเอามานั่งเล่นโทรศัพท์อยู่นี่
Okay.
สิ่งที่ผมพูดถึงว่าได้สิ่ง บางอย่างติดมาด้วยก็คือนี่ครับ เหมาะเลยกับผม คนชอบก็มีเครื่องเสียงตู้ซับอันเบอร์ติดมาด้วยลำโพงซ้ายขวา ดูไปแล้วนี่ครับ น่าจะเป็นของเกรดดีพอสมควร ผมยังไม่ได้แกะดูยี่ห้อเลยครับ ตู้ซับนี่ลองวัดแล้วยังอยู่นะครับ ทั้งสองดอกเสียงแหลมก็วัดดูแล้วก็ ยังดี ทั้งสองดอกลำโพงซ้ายขวานี้ก็ลองแตะวัดดูแล้วเพราะสายเขาเดินมาไว้ตรงนี้ตรงจุดเก่าของ power นะครับ ดูแล้วก็ลำโพงน่าจะเกรดพอใช้ได้เลยไม่ธรรมดานะครับเขาเรียกว่าอะไรล่ะลำโพงเฟสปลั๊กแหลมๆอยู่กลาง เรียกอะไรก็ไม่รู้เรียกไม่ถูก เคยอ่านเจอนานแล้วเนี่ยครับที่ได้ติดมา น่าจะเป็นของดีพอใช้ได้เลยพอสมควรนะครับ แล้วก็ สายไฟสายลำโพง รู้สึกว่าเกรดดีใช้ได้เลยครับ ก็ไม่โหลเท่าไหร่ อย่างสายสัญญาณ เส้นนี้แดดมันส่องเนี่ยครับ ยี่ห้อพอใช้เลยวิดีโอ high grade ก็คือเกรดสูง Audio Video High Grade เป็นสายเกรดดีไม่ธรรมดานะครับ พอใช้ระดับหนึ่งเลย ก็เดินไว้เรียบร้อยจาก front ด้านหน้า คอนโซลด้านหน้า ใต้พรม มาโผล่ตรง ใต้เบาะ คนโดยสารพอดี แสดงว่า ก็จะไม่มีก็คือ power นะครับ ที่เขาถอดออกแล้ว ไม่รู้ว่าเป็นของอะไร เดี๋ยวสักครู่ผมถอดลำโพงดู อีก 2 อย่างที่ได้มานี่เลยครับ front ซึ่งยี่ห้อนี้เลื่องชื่อมากออกเสียงว่าไงไม่รู้อาพาย หรือเปล่าเนี่ยนะครับ ก็ยี่ห้อนี้เป็นที่รู้กันดีว่า ก็ไม่ใช่เกรดโหลๆเท่าไหร่ แต่ตัวนี้ยี่ห้อดี แต่ก็ไม่ใช่รุ่นบิ๊กรุ่นใหญ่ รุ่นดีสุด ก็เป็นรุ่นกลางๆ ซื้อใหม่ก็ 4-5,000 นะครับ รุ่นนี้ CD Code COE รุ่นนะครับ COE 100 EUB Alpine ก็เป็นของนอกที่มีชื่อเสียงพอสมควร จะมีรุ่นใหญ่ที่ราคาหลักหมื่นนะครับ เล็กๆ แค่นี้เป็นหมื่น แต่ตัวนี้หลัก 5,000 ก็ได้ตัวนี้มาก็ถือว่าดี มันก็ไม่ใช่ของโหล ตามที่เคยดูรีวิวมานะครับ เขาก็บอกว่าไม่ใช่รุ่นดีที่สุด แต่ก็ไม่โหลนะครับ คุณภาพเสียงนี่ดีพอสมควร ฉะนั้นก็ถือว่าได้ของดีติดมาเลยนะครับ เดี๋ยวคราวหน้าวันหลังผมจะทำคลิปติดตั้งลองดูนะครับ บางทีผมอาจจะนำไปใส่รถเก๋งผม แล้วก็เอาตัวรถเก๋งสลับมา เพราะว่าปิกอัพฟังยังไงก็ไม่ไพเราะ เพราะว่าเสียงเครื่องมันดัง เก๋งผมนี่แดมจนเงียบกริบนะครับ ครับเอาพายอีกตัวหนึ่งคือ pre เดี๋ยวผมหาก่อนวางไว้ไหนไม่รู้ครับอีกตัวหนึ่ง ก็คือ Cross Electronic Crossover ยี่ห้อ Kenwood ยี่ห้อพอใช้เหมือนกัน KEC 202 ก็สรุปซื้อรถ เก่ามือสองมันไม่ใช่มือสองแล้วครับ น่าจะมือที่ 8 ที่ 9 ที่ 10 แล้วป่านนี้ เก่าขนาดนี้ แต่ได้เครื่องเสียงพวกนี้แถมมาก็ถือว่าคุ้มนะครับ 30,000 แล้วได้เครื่องเสียงแถมมาแบบ เกรดพอใช้เกรดกลางๆเกือบดี พอดีผมก็สั่ง pre 7 band มาพรุ่งนี้มาถึงนะครับ เป็น pre หลอดจะมาติดกับรถเก๋งเดี๋ยวจะลองเทียบเสียงกับตัวนี้ดู ส่วน พวกนี้เดี๋ยวจะลองนะครับ คลิปต่อไปอาจจะวิธีการ ติดตั้ง เพราะว่าสายเขาก็เดินไว้ให้หมดเรียบร้อยนะครับ สะดวกก็จะลองเสียงดูติดตั้ง front ก็จะเสียดายที่เขาถอด power amp ออก ถ้าได้ power amp ด้วยก็ครบนะครับ ฟังได้เลยก็จะหา 4 channel สักตัวนะครับ ก็ channel 1 2 ก็ซ้ายขวาอีก 2 channel ที่เหลือ bridge เป็น mono ขับ subwoofer นะครับผมไม่เอาเบสกระหึ่มดังอะไรมากมายนะครับ เอาแค่มีน้ำหนักบ้าง มีเสียงเบสบ้าง ยังไม่มีทุนไม่บ้าพลังขนาดนั้นนี่นะครับ ก็ได้ ลำโพงครบชุดซับวูฟเฟอร์เสียงแหลมกลางผิดที่บานประตูเขาถอดออกแล้วก็ไม่เป็นไรแค่นี้ก็ฟังได้ฟังเวลา ไปจอดที่ห่างไกล เปิดฟังหรือบางที ขับไปรอเขาทำธุระนู่นนี่นั่นก็เปิดบรรเลงเล่นนะครับเดี๋ยวผมจะทำเป็นอีกคลิปหนึ่งติดตั้งทดลองเสียง หา power amp มาใส่ให้ได้คู่กันคราวนี้เรามาดูดอกลำโพงครับว่าเป็นยี่ห้ออะไรผมยังไม่ได้แกะนะครับลองแกะดูด้วยกันแต่วัดดูแล้วไม่ขาด คราวนี้ เรามาถอดดูลำโพง ที่ใส่ให้มายี่ห้ออะไร เป็นยี่ห้ออะไร โอ้ เดคอนก็พอใช้นะครับไม่ถึงขั้นว่าจะโหลอะไรมากมายเดคอน รุ่น DC HF 06G 120 วัตต์ Impedance 4 โอห์ม เทคโนโลยี from USA ไม่โหลพอใช้ได้ใส่กลับคืนดีกว่า ทั้งสายลำโพงสายสัญญาณ ล้วนเลือกใช้แสดงว่า เจ้าของ เก่านะครับเล่นเครื่องเสียงพอสมควรเลยครับ เจ้าของนั้นไม่อยู่ ไปทำงานนะครับก็สั่งให้พ่อ ขายไม่ได้ใช้ขายรถ ก็ ผมไปถามซื้อ แกก็บอกว่าลูกชายติดเครื่องเสียงไว้แต่ใช้การไม่ได้ว่างั้นแกปลดสายออกหมดแล้วว่างั้นแต่ก็ยังอยู่เครื่องยังอยู่เดี๋ยวจะมาบูรณะปฏิสังขรณ์
Okay.
พูดยังกับซ่อมศาลาวัด เราจะลองทำดูนะครับสัญญาณก็เดินแล้วสายไฟสายกราวก็เดินแล้วแค่ซื้อตลับฟิวใส่ใกล้กับแบตเตอรี่ก็เป็นอันใช้ได้นะครับเขาก็เดินให้แบบนี้ก็สะดวกง่ายดีคงจะได้พอเดี๋ยวรอคลิปหน้านะครับลองฟังเสียงว่าจะยังไงแล้วเทียบเสียง กับปรีหลอดที่จะมาถึงพรุ่งนี้อาจจะรีวิวก่อนนะครับใส่รถเก๋งผมก่อน ตัวนี้ต้องทำอีกเยอะคลิปหน้านะครับคลิปต่อไปอาจจะให้ชมปรีหลอดรถยนต์ก่อนแล้วก็อาจจะค่อยมาชมคลิป ติดตั้งทดลองเสียงตัวนี้นะครับโอเควันนี้มาฝากเล็กน้อยนะครับก็คือซื้อมาแล้วได้เครื่องเสียงแถมมาด้วยก็เสนอแนะสอบถามพูดคุยทักทายคอมเมนต์กันเข้ามาด้านล่างคลิปวิดีโอนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามกันด้วยสำหรับคลิปนี้มาแชร์เล็กๆน้อยๆขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ